6 วิธีการผ่อนค่างวดรถให้หมดเร็ว ปี 2020 1. เลือกไฟแนนซ์ที่ดอกถูกๆ การที่เราเลือกไฟแนนซ์ที่ดอกเบี้ยถูกๆ จะเป็นการประหยัดทั้งเงินเราแล้ว แล้วก็เป็นการประหยัดทั้งเวลาในการผ่อนด้วย 2. เลือกผ่อนระยะเวลาสั้นๆ ไม่เกิน 4 ปีนะครับ เพราะว่าถ้าผ่อนนานๆ เราต้องเสียดอกเบี้ยที่แพงขึ้น ซึ่งทำให้ค่าใช้จ่ายเราสูงขึ้นไปด้วยในแต่ละเดือน 3. วางเงินดาวน์เยอะๆ ยิ่งดี เพราะว่าการที่เราวางเงินดาวน์เยอะๆ จะช่วยให้เราผ่อนได้ในระยะสั้นๆ และดอกเบี้ยที่ถูกลงนั่นเองนะครับ 4. มีโอกาสโปะเมื่อไหร่ให้เราทำการโปะทันที ไม่ว่าจะเป็นช่วงเงินเดือนออกโบนัสออก หรือว่าค่าการคืนภาษีต่างๆ มีเงินส่วนไหนก็พยายามโปะทันที 5. ห้ามรีไฟแนนซ์เด็ดขาด เนื่องจากการรีไฟแนนซ์มันจะเป็นการเพิ่มระยะการผ่อนให้เรายืดยาวออกไป มีหนำซ้ำเราต้องเสียดอกเบี้ย 2 เด้งอีกด้วยนะครับ ทั้งดอกเบี้ยที่เราทำการรีไฟแนนซ์ที่โปะเงินส่วนกับธนาคารไป แล้วก็ส่วนที่เราไปกู้ใหม่ก็เหมือนเราเสียดอกเบี้ย 2 เท่านั่นเองนะครับมิหนำซ้ำดอกเบี้ยครั้งที่ 2 ยังแพงกว่าเดิมอีกต่างหาก แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 6 เราต้องจ่ายค่างวดรถให้เกินค่างวดตลอดเวลา เรื่องนี้ผมได้ทำการสอบถามไฟแนนซ์แล้วครับว่าเราสามารถจ่ายค่างวดรถเกินค่างวดที่เราจ่ายไปได้หรือไม่เขาตอบว่าได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น จากที่เราเคยจ่าย 10,000 บาทถ้วน เราก็เปลี่ยนไปจ่าย 15,000 บาท ซึ่งในส่วนนี้เราสามารถทำได้นะครับสำหรับนี่ก็เป็น 6 วิธีการผ่อนงวดรถให้หมดเร็วนั่นเองนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ